กราบสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับทางช่องของเราอีกเช่นเคยครับ อ่า พอดี วันนี้ทางช่องเราก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ มาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ พอดีมีทางเพื่อนๆ อ่า ขอเข้ามาว่าอยากให้ทางช่องของเราเนี่ย อ่า สอนวิธีการ อ่า ทำยังไง ให้นักเตะ อ่า เวลายิงฟุตบอลเข้าประตูหรือมีท่าดีใจ อ่า หรือว่ากดยังไงให้มีท่าดีใจครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการนะครับ ก็คือถ้าเป็น PES สองพันสิบสาม อัปเดตเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ มันก็จะมีวิธีการให้เราไปตั้ง อ่า ตั้งท่าดีใจนะครับ ก็คือถ้าเราเข้ามาในหน้าเกมแล้วนี่ครับ อ่า เลือกมาเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าเกมแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาตามผมเลยนะครับ อ่า เลื่อนลงมาตามผมก็จะมาอยู่ที่ อ่า ภาษาอังกฤษเขียนว่า E D I T ครับ ก็กดเข้าไปนะครับ อ่า ใช้จอยเกมกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราเลือกตัวนี้ครับ อ่า Player นี่ครับ อ่า เข้าไป ก็จะมีให้เราเลือกสองตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าพูดธรรมดาก็คือเป็นการสร้างนักเตะขึ้นมาเอง อ่า เป็นเยาวชนขึ้นมาเอง อ่า เราเลือกตัวที่สองนะครับ อ่า เข้าไปก็จะมีให้เราเลือก อ่า ถ้าสมมติว่าเราอยาก อยากที่จะ อ่า ใส่ท่านักเตะตัวไหนก็ได้ครับ ตามที่เราชอบ อ่า ส่วนผมก็จะมา อ่า ทำให้ดูก็คือแมนยูนะครับ อ่า ผมจะเลือก ทำที่โรนัลโดนะครับ อ่า ที่โดของเรานะครับ เข้าไปก็จะมีให้เราเลือกครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะให้เราเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยน ให้เราเปลี่ยนชื่อครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนอะไรได้เลยนะครับ นี่ อ่า แล้วก็ระดับชื่อครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นให้เรา อันนี้คืออายุครับ อ่า เพื่อนอยากให้โรนัลโด หนุ่ม ขึ้นก็สามารถที่จะ กำหนดอายุแกได้เลยครับ อ่า แต่ว่าปกติแล้วแกอายุ สามสิบหก ปีนะครับ อ่า อันนี้คือถนัดเท้าครับ เท้าซ้ายเท้าขวา อ่า ก็ให้เราเปลี่ยนได้เลยนะครับ ชอบเท้าไหน ต่อมาครับ นี่คือตำแหน่งเล่นครับ อ่า เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยว่าจะให้แกเล่นตำแหน่งไหนนะครับ หรือว่าไม่ชอบ ให้แกเล่นหน้าเป้าอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่ครับ อ่า แล้วแต่ชอบ ก็คือเขากำหนดมาจะอย่างนี้ครับ ต่อไปครับ ตัวนี้คือค่าพลังครับอ่าไอเทม อยากให้ปรับตัวไหนขึ้นก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ แต่ว่าเราจะไม่ปรับนะครับ ตามที่เขามาเลยนะครับ ตามที่เกมเขาสร้างมาเลย หรือว่าท่านเห็นว่าโรนัลโดเนี่ยมันยังไม่เก่งเกินไปอ่ามันยังเก่งกว่านี้เอ่อเวลาลูกมงอะไรเนี่ยมันก็ต้องเก่งกว่านี้เนี่ยท่านสามารถที่จะแปลได้เลยครับเนี่ยแปลตั้งได้เลยอ่า speed มันก็น่าจะเร็วกว่านี้อย่างนี้ก็ได้ความพลิ้วไหวก็น่าจะเร็วกว่านี้เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะตั้งได้เลยครับอ่าต่อมาครับตัวนี้ไม่มีอะไรครับ ต่อมาตัวนี้ก็คือเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าจะเปลี่ยนลุคโรนัลโดใหม่ก็ได้ครับทรงผมอะไรมีหมดครับแต่ถ้ามันมากับตัวแล้วบางตัวมันจะเปลี่ยนไม่ได้ครับอ่าบางครั้งตัวเขาจะให้เกมเขาจะไม่ให้เปลี่ยนครับ แต่ว่าส่วนมากถ้าตัวไหนที่มันใหม่ๆ หรือว่าเป็นนักเตะใหม่ๆหน่อยก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ต่อไปครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้ต่อมาครับ ตัวนี้ตัวความสูงน้ำหนักอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างครับ รูปร่างสรีระนะครับ ว่าเราจะเอายังไงดีสามารถกดดูได้ครับเอ่อ L ครับ ดูได้ครับว่าจะเอาสรีระยังไง เหมือนไหมโดโน่เหมือนไหมอ่าอย่างนี้ก็ได้ครับ สามารถทำได้หมดนะครับ ต่อมาครับอ่าต่อมาต่อมาอ่าต่อมาครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนี่ครับนี่มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะวิ่งยังไง วิ่งยังไงอ่าแล้วก็วิธีการยืนเตะลูกโทษยังไงก็ได้อ่ามีสองจังหวะนะครับอ่าเตะฟรีคิกเตะจุดโทษเตะบอลยาว แล้วก็ตัวที่สำคัญที่เพื่อนๆขอเข้ามาก็คือตัวนี้ครับอ่าก็คือท่าดีใจครับอ่าแต่ในเวอร์ชันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณของโรนัลโดก็จะมีอยู่สองท่าครับที่แกเคยทำนะครับ อยู่ที่แมนยูยุคแรกๆบ้าง แล้วก็อยู่ที่เรอัลมาดริดบ้างครับท่านี้ครับ แล้วก็ท่านี้ครับดูครับ แต่ว่าให้เพื่อนสามารถเลือกได้เลยครับ มันมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าท่าครับ ถ้าเพื่อนไม่ชอบใจก็สามารถเลือกได้เลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าท่าเลือกได้เลย ชอบท่าไหนตั้งไว้เลยเวลานักเตะเตะเข้ามันก็เวลาเราเล่นเนี่ย เวลานักเตะเตะเข้าก็จะทำท่าอย่างนี้เลยครับ สามารถที่จะทำท่าอย่างนี้เลยอ่าเดี๋ยวท่าอย่างเงี้ยก็เอ็นโรนัลโดเคยทำใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีท่าขยำขยำอ่ะสองมือแล้วก็ท่าหมุนเกลียวสว่านอะไรนะอ่า ที่ที่ฮิตกันนะทุกวันนี้นะครับท่าหลักๆแกนะครับ สามารถที่จะตั้งได้เลยครับมันก็มีอยู่ประมาณสองท่า ก็กำหนดให้เราสองท่านะครับ อ่า แล้วก็จะมีท่าที่สามก็คือมันจะมากับนักเตะเองอ่า นี่แบบนี้ก็ได้ครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ยากครับ ตั้งไว้เลย เวลาเราเล่น เวลานักเตะเตะเข้ามันก็จะมี อ่า มี มีให้เราดูนะครับ มีให้เราได้เห็นเลยท่า แต่ว่าเวลากดนี่ไม่ มันก็บังคับได้อยู่นะครับ แต่ว่าพยายามบังคับเอา แล้วก็กดกดกดมันก็จะ เป็นท่าเลย แต่ว่าผมผมเคยกดอยู่แต่ว่าผมจำไม่ได้ เดี๋ยวถ้าจำได้เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ สองท่าครับ ท่านี้ อ่า แล้วก็ท่านี้ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า วิธีการเข้าครับ ก็ตัวนี้เลยครับ นี่ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ อ่า วิธีการเข้าครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ วิธีการเข้าก็คือ เข้ามาก็จะเป็น player ใช่ไหม อ่า เข้าไปก็เลือกตัวที่สอง อ่า แล้วก็เลือกนักเตะ ว่าเราจะเอาตัวไหน นักเตะตัวไหนนะครับ สามารถจะกำหนดได้ทุกตัวนะครับ แม้กระทั่งประตู ใช่ไหมอ่า ประตูก็ทำได้ครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เราออกเวลาเราออกเราก็ กดเย็ดไปเลยครับ อ่า เซฟไปแล้ว เราไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการ ใส่ท่านักเตะลงไป ให้เวลาดีใจ เตะเข้าดีใจก็จะทำท่านักเตะตัวนั้น อ่า ก็จะมีให้เราประมาณสองท่า ส่วนท่าที่สามก็จะมากับนักเตะเอง ก็คือเกมเขาสร้างขึ้นมาเองครับ อ่า ก็มีประมาณนี้ครับ อ่า หรือว่าเพื่อนเพื่อนสงสัยอะไรก็สามารถที่จะติด สอบถามเข้ามา หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็บอกมาเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราก็จะทำให้ครับ อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอ ให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ดูคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ